โอ้อันนี้ยากมาก
ไม่ยากไม่ยาก
ซานซานทำได้เหรอ
เราทานได้เราทานได้
มาม่าทำไม่ได้หรอก
เราทานได้ ทำไมแต่สุดท้ายเลย
มาขอดูก่อนมาขอดู อ๋อ ให้หาแบบนี้ แบบนี้หนึ่งอันแบบนี้หนึ่งอัน เนี่ยมันเล็กงี้เลยอ่ะ
ใครจะทานได้
ซานซาน
ปีบอปีบอเครื่องบิน
เราจะทำแพนด้าลูกเราจะทำแพนด้าเราจะทำแพนด้า
อ๋อ
ไม่ใช่เครื่องบินมาจูนก่อนเราจะทำอะไรลูก
เอ็ม
เราจะทำอะไรนะ
จะทานแพนด้า
โอเค เรามาหาส่วนประกอบที่หนึ่งก่อนส่วนประกอบที่หนึ่งคืออะไร
อันนี้เป็นผักเหรอ เพนด้าจากอะไรอ่ะ เพนด้าจากอะไร
ซานซานอื้ออื้อหรอ เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนมาเอามาอุ้มไปเข้าห้องน้ำก่อน
อ๋อ
ไปห้องน้ำก่อน